ครับ ตื่นมาเช้าสดใสครับ หลังฝนตก อากาศเย็นๆในเดือนมีนาคมเพื่อนๆนี่ครับ ดอกอย่างนี้เพื่อนๆที่มีโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ฉีกดอกทิ้งเลย คือดอกฟักทองตัวผู้นะครับ อันนี้ดอกที่มีพลังนะ จะมีตรงเนี้ยเป็นขนๆคุยๆอยู่นะครับเพื่อนๆดูนี่ก็ได้นะครับนี่ ดอกฟักทองที่มีพลังนะ <coughs> ถ้ามีพลังเป็นยังไงครับ มันจะเปียกแฉะตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ มาเจอฟักทองตัวเมีย นี่ นิดๆเลยเพื่อน เสร็จปั๊บนะครับ เราก็มาป้ายใส่ นี่เลยเห็นไหมเนี่ยจะติดๆอย่างนี้นะครับเพื่อน จะมีสีเหลืองๆไปติดตรงฟักทองตัวเมียอย่างนี้ นี่เรื่องผสมพันธุ์ไว้ใจเราครับ <laughs> นี่นะครับ เป็นการผสมเกสรนะครับ ให้ฟักทองเนาะ จะรอแต่ผึ้งกับแมลงแบบเมื่อกี้ก็ จะใช้เวลานานนะครับ เพราะเรามีประสบการณ์ว่าฟักทองเราติด 6-7 ลูกแล้วบริเวณนี้เพื่อน แต่ปรากฏว่าร่วงครับ ร่วงไปเลย ดังนั้นโอกาสที่ ฟักทองตัวเมียนะครับ กับฟักทองตัวผู้เนี่ย จะออกดอกมาพร้อมกันเนี่ยโอกาสก็น้อยนะเพราะว่าเรามีแค่นี้เองเล็ก ๆ นะครับ ถ้าเจอปั๊บก็รีบเสียบอย่างนี้แหละครับ ผสมพันธุ์ฟักทองครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ